สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man World นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะ นั่นก็คือ สาม ตัวละครสุดโหดที่ควรมีไว้ติดทีมนั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆ ในปัจจุบันนะครับก็จะมีตัวละครอัปเดตเข้ามา และรวมถึงบางตัวละครที่เคยมีในช่วง closed beta นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอาเข้ามานะ ก็จะมีโซนิกชุดนักโทษอะตอมิกซามูไรคิง และก็เจนอสแขนไฟนั่นเอง ส่วนที่มีเพิ่มเข้ามาณปัจจุบันนะครับก็คือทัสึมากิ ฟูบุกิ เมทัลไนท์นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงแค่ สาม ตัวละครนะครับสุดเทพเท่านั้นนะ จัดอยู่ใน tier SS อีกด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม One Punch Man World อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup ให้บริการ จดทะเบียนบริษัท ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูก ลดราคาทุกแพ็ค สบายกระเป๋า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับตัวละครใน tier อื่นๆนะครับ ผมได้ทำการพูดไว้คลิปที่แล้วนะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ มาเริ่มต้นใน tier SS นะครับ ตัวละครแรกคงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทัสึมากินะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวันที่ สี่ นี้นั่นเอง ต้องบอกเลยว่า skill โหดมากๆครับสำหรับตัวละครทัสึมากินะ จะเป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลนะครับ เมื่อโจมตีปกติหรือ skill นะครับ จะสามารถสะสมเกจพลังจิตได้นั่นเอง skill Q นะครับจะเป็น skill พลังจิต หนึ่ง hit ส่วน skill E จะเป็น skill ชาร์จพลังจิต skill นี้จะมีข้อเสียตรงที่ว่าชาร์จนานนะครับ และอาจถูกขัด skill ก่อนได้ เมื่อทัสึมากิสะสมเกจพลังจิตจนเต็มนะครับ จะสามารถใช้ skill R ได้ เมื่อกดใช้นะครับ ทัสึมากิจะอยู่ในโหมดร่างปลดปล่อยพลังจิต ซึ่งจะโกงตรงร่างนี้มากๆครับ เพราะว่าโจมตีปกติหรือ skill นะครับ จะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ด้วยนั่นเอง และรูปแบบ skill Q ก็จะกว้างขึ้นนะครับ แถมเพิ่มเป็น ห้า hit ส่วน skill E นะครับก็จะกว้างขึ้นมากนะครับ ตอนใช้ skill นะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้ทำให้ไม่ขาตายได้ด้วยนะครับสำหรับร่างปลดปล่อยพลังจิตนะครับ จะมีความสามารถพิเศษในการเก็บ stack อย่างแรกเลยคือเราโจมตีปกติหรือ skill นะครับจนเกจพลังงานเต็ม และ skill R เนี่ยจะสะสมได้ถึง สี่ stack นะครับ ซึ่งถ้าเราโจมตีปกติโดยการกดค้างนะครับ จะเป็นเวทสายฟ้ารัวๆใส่ศัตรูนั่นเอง และเก็บเกจสายฟ้าตรงกลางได้นะครับ เมื่อเกจสายฟ้าตรงกลางเต็มเนี่ยจะใช้ skill R เป็นเวทระเบิดได้นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าตัวละครใหม่นะครับ อย่างทัสึมากิที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ เป็น tier SS แล้วก็ โอ พี มากๆ ในณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตัวละครต่อไปใน tier SS นะครับ นั่นก็คือฟูบุกินั่นเองนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ไม่แพ้ตัวละครพี่สาวอย่างทัสึมากินะครับ เพราะว่าตัวฟูบุกิเองเนี่ยก็จะมีถึง สอง โหมดด้วยกันนะครับ การโจมตีปกติของฟูบุกินะครับจะเป็นระยะใกล้และสะสมเกจพลังลมนรกนะครับ เมื่อเกจเต็มนะครับจะกดใช้ skill R และเข้าสู่โหมดนรกได้ skill Q นะครับสามารถใช้บล็อกได้ สกิล E ปล่อยพายุโจมตีด้านหน้านะครับ ส่วนคอมโบของฟูมากินะครับจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องใช้การบล็อก บวกการโจมตีปกติ บวกรอแสงแฟลชแล้วกด dash ให้ตรงจังหวะนะครับ เพื่อทำคอมโบโดยสมบูรณ์แบบนั่นเองสำหรับร่างลมนรกนะครับ เมื่อเกจเต็มแล้วกด R จะทำให้แอนิเมชันสกิลเปลี่ยนนะครับ และโจมตีไวขึ้น ทั้งการโจมตีปกติและสกิลออกไปทางสายพลิ้วมากๆครับ แต่คอมโบเต็มๆจริงๆเนี่ยจะกดยากแค่นั้นเองนะครับ ตัวละครต่อไปใน tier SS นะครับ นั่นก็คือโซนิกชุดนินจานั่นเองนะครับ ที่ยังคงขึ้นแท่น tier S ตามตัวใหม่นะครับ การโจมตีปกติและสกิลของโซนิกเนี้ยจะเป็นระยะใกล้นะครับ และสามารถเก็บเกจความเร็วได้ และสามารถเร่ง cooldown สกิลได้ด้วยนะครับ สกิล Q blink โจมตีศัตรูส่วนสกิล E นะครับก็ blink ไปมา สอง จังหวะเหมือนกันนะครับ สกิล E blink ไปมา สอง จังหวะนะครับ ส่วนสกิล R นะครับจะใช้เกจความเร็ว สามร้อย แต้มนะครับ โจมตีศัตรูรัวๆหลายฮิตทั้งแรงแล้วก็เท่มากๆครับสกิลนี้ ส่วนการ dash จะทิ้งเงาเอาไว้นะครับ หากศัตรูตีร่างเงาเนี่ยเราจะสามารถเคาน์เตอร์สวนกลับได้ด้วยนั่นเองหลักโซนิกนะครับไม่มีอะไรมากเน้นกดคอมโบง่ายๆแบบต่อเนื่อง เพราะเก็บแค่เกจความเร็ว และตัวละครเองก็พลิ้วอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะโดนขัดสกิลยากมากๆครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิป สาม ตัวละครสุดโหดที่ควรมีไว้ติดทีมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า